เช็คข่าวด่วนคลังชี้แจงโครงการเราชนะแจกเงิน 7,000 บาท สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นำสาระดีๆมาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังเหมือนเช่นเคยนะคะ ใครเคยได้ยินว่าโครงการเราชนะแจกเงิน 7,000 บาทอีกบ้าง คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะ ได้ยินมาจากไหนช่องทางไหนแชร์กันไว้ได้นะคะ คลิปนี้เรามาฟังข้อมูลกันนะคะ ตามที่ได้มีการแชร์ข้อมูลกันในสื่อโซเชียลนะคะ เรื่องของโครงการเราชนะแจกเงินเพิ่ม 7,000 บาท ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมนะคะ ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อมูลนี้นะคะ ไปยังกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังนะคะ ได้พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จนะคะ ทุกคนใครได้ดูมาแล้วบ้างนะคะ มาบอกกันหน่อยจากที่มีคลิปวิดีโอที่ส่งต่อกันนะคะ จากโครงการเราชนะแจกเงินเพิ่ม 7,000 บาท ข้อมูลดังกล่าวนะคะ ไม่ได้มาจากหน่วยงานของทางภาครัฐค่ะ เนื่องจากปัจจุบันนี้ทางรัฐบาลนะคะ ไม่ได้มีนโยบายแจกเงินตามที่ถูกกล่าวอ้างแต่อย่างใด ใครดูใครเห็นแล้วนะคะ ก็ขอให้อย่าหลงเชื่อแล้วก็ขอความร่วมมือไม่ส่งต่อหรือแชร์ไปให้ผู้อื่น ในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะใครมีข้อสงสัยได้รับข้อมูลอะไรมานะคะ ที่เกี่ยวกับการแจกเงินของทางภาครัฐเนี่ยสามารถโทรไปสอบถามกันได้ที่เบอร์ 1689 หรือรับข้อมูลข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ของกระทรวงการคลังนะคะ www.mof.go.th เลยนะคะ ตามที่ทุกคนนะคะได้เห็นดังภาพตรงนี้นะคะ ใครที่ดูแล้วนะคะ ก็ฝากบอกต่อข้อเท็จจริงที่ถูกต้องกันด้วยค่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้ใต้คลิปนี้สำหรับโครงการจากทางภาครัฐในช่วงนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ นอกจากสิทธิประโยชน์ที่ได้รับกันเป็นประจำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเบี้ยยังชีพต่างๆ ยังจ่ายให้ครบและก็ตรงกำหนดในทุกๆเดือน ใครที่เป็นผู้ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบอุทธรณ์นะคะ รับทราบผลกันแล้ว อย่าลืมไปยืนยันตัวตนเพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆกันด้วยนะคะ อยากให้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มอะไรบ้าง หรืออยากได้อะไรเป็นพิเศษ คอมเมนต์แชร์ความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปนี้ ใครมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ